เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ แมกกาซีนไม่มีกระสุนบรรจุอยู่ รังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผม อาวุธปืน BUL Armory นะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับ ความยาวลำกล้อง หก นิ้วนะครับ ความยาวของเขา หก นิ้วเนี่ยเหมาะสำหรับไว้เป็นปืนปั้นเป้าไว้ยิงแข่งขันนะครับ ปืนกระบอกนี้ของผมเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะครับ ดูภายนอกไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ยกเว้นบอร์ดแมกกาซีนที่ผมซื้อมาเพิ่มใส่เพื่อความสวยงามนะครับ เฉพาะบ่อนะครับ ส่วนภายในนั้นนะครับ ผมเปลี่ยนแค่แหนบตัวเดียวนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไกของตัวนี้หนักน้ำหนักไกอยู่ที่ สองจุดห้า ปอนด์นะครับ แต่พอผมเปลี่ยนแหนบไปแล้วเนี่ย น้ำหนักไกต่ำกว่า สอง ปอนด์นะครับ หรืออาจจะประมาณ สอง ปอนด์ก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้วัดดีแต่รู้ว่ามันเบาขึ้นแน่ๆ เบาขึ้นแบบเบาหวิวเลยแหละนะครับ ปืนกระบอกนี้ผมก็ด้วยความชอบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ แล้วพอมีตัว หก นิ้วเข้ามาเนี่ย ผมไม่ลังเลเลยนะครับผมที่จะมีไว้ครอบครองนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นปืนปั้นเป้า และอีกอย่างหนึ่งคือผมก็เป็นคนที่ยิงปืนช้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ไปยิงปืนแข่งยิงเร็วอะไร หรือกีฬาประเภทอื่นๆนะครับ ก็วันๆก็ซ้อมยิงเป้าเนียนๆไป นี่คือนี่ก็เป็นความสุขของผมแล้วครับ เนี่ยแหละครับ วันนี้ผมก็คาดว่าน่าจะมายิงปั้นเป้านะครับ แบบสบายๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บคะแนนเต็มไหมนะครับ หรือว่าอาจจะยิงกระจายไปก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะ เอาไว้เดี๋ยวมาเรามาชมกันดีกว่านะครับ โอเคครับผม ไปกันเลยบรรจุทีละห้านัดครับ ห้านัดพร้อมบรรจุ ปืนติดขัดครับ โอเค ครบห้านัด ปลดแมกกาซีน สไลด์เคลียร์ นกสับเคลียร์ ปืนปลอดภัยตรวจ ตรวจเป้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านัด ห้าสิบคะแนนเต็มครับ ก็ถือว่ากลุ่มยัง หลุดกันนิดนึงนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วก็ห้าสิบคะแนนเต็มครับ ห้าสิบคะแนนเต็มแบบ อ่า ข้อก็ยังยิงเข้าวงสิบแล้วกันนะครับ โอเคอยู่ ค่อยๆซ้อมมือไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาต่ออีกห้านัดกันครับผม ครับผม มายิงชุดที่สองกัน อีกห้านัดนะครับ แมกกาซีนห้านัดบรรจุ เรียบร้อยครับ ปลดแมกกาซีน ปืน เคลียร์ ปลอดภัยครับ เข้าสนามการ เรียบร้อยครับสำหรับ BUL Armory นะครับ BUL Armory สิบนัดนะครับ ยิงไปยิงสองชุดชุดละห้านัด กลุ่มกระสุนก็ประมาณนี้ครับผม ถ้านับ X แล้วก็ มีทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะครับ มีหลุด X หนึ่ง หลุดนี้หนึ่งก็หลุด สอง เอ็กซ์ นอกนั้น กินวง X หมดเลย อ่ะ ไม่แน่ใจเนาะ อันนี้อาจจะกินหรือไม่กินก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่า ร้อยคะแนนเต็มแล้วกันนะครับ ไม่ต้องนับ X ละเอาร้อยคะแนนเต็มดีกว่า ก็ถือว่าวันนี้นอนหลับสนิทพักผ่อนได้สบายใจแน่นอนครับ แม่ กว่าจะยิงร้อยคะแนนเต็มแบบนี้ก็ซ้อมมือมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าสัปดาห์ก่อนไปยิงที่ จอมทองนะครับ ยิงหลุดไปสองนัด กลายเป็นว่านอนไม่หลับมาแก้ตัวสัปดาห์นี้ได้นะครับผมก็ นี่แหละครับ ต้องขอบอกว่าของเขาดีจริงๆนะครับ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่ว่าเราภูมิใจที่เรายิงได้ดีนะครับผมเพราะว่าเราหมั่นฝึกซ้อมนะครับ การกริปปืนนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ สำหรับปืนกึ่งอัตโนมัติ ก็ กริปปืนแบบ thumb forward นะครับ คือการ นิ้ว จับ โคมปืนแบบนี้นะครับ ปลอดภัยแล้วแต่ใครนะครับบางคนอาจจับแบบนี้ก็ได้ ซึ่งการจับแบบนี้ถ้าเรากริปนิ้วโป้งตัวนี้แน่นเกินไปนะครับสไลด์ อาจจะ ทำงานไม่เต็มที่นะครับผมก็เลย จับแบบนี้ผมก็ถนัดแบบนี้ถนัดแบบนี้ด้วยนั่นแหละนะครับสไลด์ปืนทำงานได้ตรงได้ได้เต็มที่นะครับ กลุ่มกระสุนปืนทำงานได้ราบเรียบนะครับ สำหรับกลุ่มกระสุนที่ออกมาตรงนี้รู้สึกว่าจะมีสามนัดนะครับไม่เกาะกลุ่มสี่นัดนะครับไม่เกาะกลุ่ม ก็ ค่อยๆฝึกซ้อมไปเรื่อยๆครับ นะ เราไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับขอให้ยิงสนุกและที่สำคัญอย่างที่บอกไว้นะครับ หยิบจับอาวุธปืนความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ แม่นไม่แม่นไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราฝึกฝนกันได้แต่ทุกคนต้องมี ความปลอดภัยนะครับนำหน้าเสมอนะครับหยิบจับอาวุธปืนพึงระลึกเสมอไว้ว่าปืนนั้นมีกระสุนบรรจุอยู่นะครับแล้วก็หันปืนไปที่ทางที่ปลอดภัยนะครับอยู่เสมอ โอเคครับผม สำหรับ การรีวิวอาวุธปืน BUL Armory และการทดสอบ ในวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับผมก่อนจากกันวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย